ถ้าเกิดว่าคุณเป็นฝ่ายถูก คุณก็จะต้องทำให้คนอื่นยอมรับในตัวคุณให้ได้ โดยการใช้ทักษะของคุณ หรือจะพูดอีกอย่างหนึ่งว่า ถ้าเกิดว่าเราทำผิด เราก็ต้องยอมรับความผิดพลาดของเราอย่างซื่อสัตย์ วิธีนี้จะช่วยคุณได้มาก และมันมีความน่าสนใจมากกว่าการที่คุณไปต่อต้านคนอื่น ถึงแม้ว่าผมจะอาศัยอยู่ในตัวเมืองของนิวยอร์ก แต่ว่าบ้านของผมก็อยู่ใกล้กับป่า เดินจากบ้านผมไปเพียงแค่หนึ่งนาทีก็ถึงแล้ว ในฤดูใบไม้ผลิ ในป่าจะมีดอกไม้กำลังออกดอกผลิบาน พวกเราเรียกสถานที่นี้ว่าสวนสาธารณะป่าไม้ ที่นั่นเป็นที่ที่สวยงามมาก ผมชอบพาสุนัขของผมไปเดินเล่น สุนัขของผมเป็นสุนัขตัวเล็กน่ารัก แล้วก็ถูกฝึกฝนมาอย่างดี ที่นั่นไม่ค่อยมีใครอยู่ ผมเลยปล่อยสุนัขของผมให้วิ่งเล่นอย่างอิสระ โดยไม่ได้ล่ามโซ่ มีอยู่วันหนึ่ง ผมเห็นคุณตำรวจขี่ม้ามา แล้วเขาก็แสดงอำนาจใส่ผม เขาตะคอกใส่ผมว่า คุณรู้ไหมว่าการปล่อยสุนัขวิ่งโดยไม่ล่ามโซ่ มันผิดกฎหมาย ครับ ผมทราบดี ผมตอบอย่างระมัดระวัง แต่ผมคิดว่าสุนัขของผมไม่กัดใครแน่นอน คุณตำรวจพูดต่อว่า คุณคิดว่าอย่างนั้นหรือ ผมไม่สนใจหรอกว่าคุณจะคิดอะไร บางทีสุนัขของคุณอาจจะทำร้ายสัตว์อื่นๆ หรือเด็กก็ได้ คราวนี้ผมจะปล่อยคุณไปก่อน แต่ถ้าเกิดเกิดขึ้นอีกครั้ง คุณจะต้องไปขึ้นศาล ผมพยักหน้าแล้วก็ทำตามที่เขาสั่ง ผมได้ทำตามที่เขาบอกทุกครั้งหรือเปล่า ไม่ได้ทำทุกครั้งหรอก เพราะว่าสุนัขของผมไม่ชอบถูกล่ามโซ่ และผมก็อยากปล่อยให้มันวิ่งเล่นอย่างอิสระ ดังนั้นเราก็เลยหวังว่าจะโชคดีไม่ต้องพบกับตำรวจที่สวนอีก จนกระทั่งมีอยู่ครั้งหนึ่ง ผมก็พาสุนัขตัวเล็กของผมไปเดินเล่นที่สวนอีกแล้ว ก็ได้เจอกับตำรวจคนนั้น สุนัขของผมไม่ได้รู้เรื่องเลยว่ามันกำลังจะต้องเจอกับปัญหาแล้ว และมันก็ยังวิ่งไปหาตำรวจอีกด้วย ผมบอกกับตัวเองว่าผมคงต้องซวยแล้ว ผมเลยพูดกับตำรวจก่อนที่เขาจะพูดว่า ผมจะยอมรับโทษทุกอย่าง คุณตำรวจได้เตือนผมแล้วคราวก่อน แล้วคุณตำรวจก็พูดกับผมอย่างอ่อนโยนว่า เออ ผมคิดว่าคุณสามารถปล่อยให้สุนัขของคุณวิ่งเล่นแบบอิสระได้ ถ้าเกิดว่าไม่มีใครอยู่ในสวน ผมยิ้มและตอบคุณตำรวจว่า ครับ มันก็ดี แต่ว่ามันผิดกฎหมาย แล้วคุณตำรวจก็พูดว่า ไม่เป็นไรหรอก สุนัขตัวเล็ก ไม่ได้ทำร้ายใครหรอก และผมก็ตอบว่า ครับ แต่มันอาจทำร้ายสัตว์เล็กๆ แล้วคุณตำรวจก็พูดว่า ไม่ต้องซีเรียสอะไรขนาดนั้น ถ้าเกิดว่าสุนัขของคุณวิ่งไปถึงเนินเขาที่ผมมองไม่เห็น ผมก็คงจะไม่สนใจ คุณตำรวจก็เป็นคนธรรมดาเหมือนกัน เขาแค่อยากจะได้รับความเคารพจากคนอื่น ตอนที่ผมยอมรับข้อผิดพลาดของตัวเองต่อหน้าเขา เขาก็ดูเป็นคนที่ใจกว้างมาก เขาแสดงให้เห็นถึงความใจดีของเขา และนี่เป็นทางเดียวที่ทำให้เขารู้สึกพอใจ ถ้าผมไปเถียงคุณตำรวจอีก ผมก็คงต้องโดนลงโทษ ผมจะไม่สู้กับเขา ผมจะทำตามที่เขาสั่ง และผมก็รู้ว่าผมทำผิดกฎหมาย ผมกล้าหาญที่จะยอมรับว่าผมทำผิด แล้วเราก็จัดการเรื่องให้จบได้อย่างมีความสุข คุณตำรวจใจดีกับผมมากในครั้งนี้ แล้วคุณไม่รู้หรอกว่าครั้งที่แล้วเขาบอกกับผม ว่าถ้าผมทำผิดอีก เขาจะส่งผมขึ้นศาล ถ้าเรารู้แล้วว่าเราทำผิด เราก็อย่ารอให้คนอื่นมาชี้ข้อผิดพลาดของเราก่อน เราควรที่จะกล้าหาญเผชิญมันและยอมรับออกมาก่อน ถ้าคุณรู้ว่าอาจจะมีใครมาต่อว่าคุณ คุณก็หาโอกาสพูดในสิ่งที่เขากำลังจะต่อว่าคุณกับเขาก่อน จะทำให้เขาไม่ต้องพูดมาก และคุณก็จะทำให้เขาเข้าใจคุณได้มากขึ้น เหมือนอย่างที่ผมเผชิญหน้ากับคุณตำรวจในครั้งนี้ คุณวาเลน เขาคือศิลปินคนหนึ่ง เขาใช้กลยุทธ์เดียวกันนี้ในการสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าที่เรื่องมากของเขา วาเลนพูดว่า เขาเชื่อมั่นว่าความถูกต้อง และละเอียดรอบคอบ คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการโฆษณาและเผยแพร่ข้อมูล แต่บางครั้งพวกเขาจำเป็นที่จะต้องทำงานให้เสร็จภายในเวลาอันสั้น การรีบเร่งทำงานจึงทำให้เกิดข้อผิดพลาดได้ เป็นเรื่องธรรมดามากๆ มีลูกค้าคนหนึ่งชอบจับผิดผม และมันทำให้ผมเป็นทุกข์ใจ นี่ผมก็ทำงานอย่างรีบๆ ให้เสร็จไวๆ แล้วส่งให้เขา ผมก็ได้รับโทรศัพท์ เขาเรียกให้ผมเข้าไปที่ออฟฟิศทันที ไม่ต้องแปลกใจ เขากำลังโกรธ และอยากจะตะคอกผมอีกแล้ว ผมก็เลยต่อว่าตัวเอง ผมบอกเขาไปว่า ท่านครับ ผมรู้ว่าท่านโกรธ มันเป็นความผิดที่ไม่สามารถลืมได้ ท่านให้งานผมเสมอ และช่วยดูแลผมตลอดมา ผมควรทำมันให้ดีกว่านี้ ผมรู้สึกละอายใจ เมื่อเขาได้ยินอย่างนั้น เขาก็พูดเพื่อจะช่วยปลอบใจผมว่า งานของคุณมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอก คราวนี้มันก็แค่ต้องแก้ไขนิดหน่อย แล้วผมก็ต่อว่าตัวเองต่อ ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม มันคงจะทำให้ภาพลักษณ์ของบริษัทเสียหาย และทำให้คนอื่นๆไม่พอใจ เขาพยายามที่จะขัดผม แต่ผมก็ยังคงต่อว่าตัวเองต่อไป นี่เป็นครั้งแรกที่ผมรู้สึกดี กับการต่อว่าตัวเอง ผมต่อว่าตัวเองต่อไปว่า ผมควรจะระวังมากกว่านี้ คุณช่วยดูแลธุรกิจของผม คุณควรที่จะได้รับบริการที่ดีที่สุด ผมจะวาดรูปโฆษณาใหม่ เขาก็บอกกับผมว่า ไม่ต้อง ไม่ต้องทำขนาดนั้น แล้วเขาก็เริ่มให้กำลังใจผม บอกกับผมว่า เปลี่ยนแค่นิดหน่อยก็พอแล้ว เขาบอกว่าความผิดพลาดนี้ ไม่ทำให้บริษัทเสื่อมเสียชื่อเสียงหรอก ไม่ต้องเป็นกังวลไป เพราะทัศนคติของผมทำให้เขาไม่โกรธผม สุดท้ายเราก็กินอาหารกลางวันด้วยกัน แล้วเขาก็เซ็นเช็คเงินสดให้ผม ก่อนที่เขาจะไปเขายังแนะนำงานออกแบบให้ผมอีกด้วย คนโง่ๆจะโต้เถียงเพื่อปกป้องตัวเองเมื่อทำผิด คนกล้าหาญจะยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง และจะได้รับการให้อภัย ทำให้คนอื่นรู้สึกว่าได้รับความเคารพ และมองเห็นความถ่อมตัวในตัวของเรา ถ้าเกิดว่าคุณเป็นฝ่ายถูก คุณก็จะต้องทำให้คนอื่นยอมรับในตัวคุณให้ได้ โดยการใช้ทักษะของคุณ หรือจะพูดอีกอย่างหนึ่งว่า ถ้าเกิดว่าเราทำผิด เราก็ต้องยอมรับความผิดพลาดของเราอย่างซื่อสัตย์ วิธีนี้จะช่วยคุณได้มาก และมันมีความน่าสนใจมากกว่าที่คุณจะไปต่อต้านคนอื่น อย่าลืมคำพูดโบราณที่ว่า คุณจะไม่มีวันพึงพอใจกับผลลัพธ์ของการโต้เถียงคนอื่น เมื่อคุณรู้ว่าตัวเองต้องเปลี่ยนแปลงตรงไหน คุณจะได้อะไรดีๆในชีวิตมากกว่าเดิม ดังนั้น กฎข้อที่สาม ที่จะทำให้คนอื่นเห็นด้วยกับคุณก็คือ เมื่อคุณทำผิด คุณจะต้องยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง และแสดงความรับผิดชอบให้รวดเร็วที่สุด